สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมแฟนเพจนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วก็อ่ะเขาเรียกว่า ผู้ที่ติดตามนะครับผมทางช่องของเราก็คือมงคลคาร์เซ็นเตอร์ YouTube Channel เนาะวันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์มาแนะนำรถยนต์สวยๆเข้ามาอีกหนึ่งคันข้างหลังของผมนะครับต้องบอกว่ารถ เจ็ด เดือนนะฮะรถแค่ เจ็ด เดือนนะครับสำหรับตัว FORTUNER นะครับ New FORTUNER คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ด้วยหลายๆท่านถามหามานะครับคันที่คันที่รีวิวก่อนหน้านี้นะครับที่อ่าน้องสอศักดานะครับแนะนำไปสองคันตีจองหมดแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ ยอดนิยมแล้วก็ขายดีมากๆสำหรับตัวนี้รถแค่ วิ่งแค่หมื่นโลอ่ะตีเป็นหมื่นโลแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่ารถเจ็ดเดือนนะครับผมแล้ววิ่งแค่หมื่นกิโลเดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันว่าใหม่ยังไงแล้วก็ คันคันนี้มีคนถามผมนะว่า นอกจากคือสองคันก่อนที่เป็นเครื่อง สองจุดสี่ เนี่ยจะมีสีขาวหมดเลยแล้วตัวนี้เป็นสีเทาที่มาใหม่นะครับสีเนี้ยผมว่าได้รับความนิยมเยอะมากนะฮะเป็นสีที่ดูแลง่ายนะครับผมสวยงามเดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันดีกว่า ต้องขออนุญาตเดินตามไมค์นิดนึงครับเพราะว่ามันเราไม่มีไมค์นะครับ สำหรับโมเดลนี้นะฮะเขาว่าเขาเรียกว่าเป็นตัวเป็นตัว V นะฮะเพราะว่าถ้าปี สองพันสิบเก้า จะมี สอง รุ่น ก็คือ สองจุดสี่ จะมีตัว G กับตัว V นะฮะสำหรับตัว G เนี่ยเขาจะตัดออปชันต่างๆออกไปที่ราคาถูกกว่าเนาะเขาก็จะตัดในเรื่องของอ่าประตูหลังไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ ล้อหลังจะไม่มีดิสเบรกนะครับแต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัว V นะครับล้อหลังจะมีดิสเบรกนะครับดิสเบรกสี่ล้อแล้วกันนะครับ อ่าสำหรับโฉมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโมเดล ปัจจุบันที่อยู่ในห้างเลยแหละเอาออกมาเอาห้างก็อ่าเป็นโมเดลนี้เลยนะครับ อ่าให้ดูประตูไฟฟ้าเนาะตัวนี้ก็สามารถจะกดจากเปิดจากรีโมทได้เหมือนกันนะครับภายในก็จะเป็นสีน้ำตาล เหมือนกันนะครับสวยงามเลยทีเดียวโห เจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลดีมากนะครับเพราะว่าในเรื่องของพื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นกำมะหยี่ตรงนี้นะครับขนาดไม่มีพรมปูนะฮะก็ยังดูเรียบร้อยนะครับไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีขนฟูขึ้นนะครับ อ่าดูยางไหลซิไป ไม่แรงอ่าไม่แรงยังอยู่ครบนะฮะ สวยงามไม่เคยแกะมาใช้เลยนะครับ อย่างว่าฮะรถเจ็ดเดือนนะครับผม ต้องบอกสภาพใหม่มากเหมือนได้รถใหม่เลยนะครับ นะดูตรงรอยอ่าตรงน็อตนะครับหัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีรอยแกะรอยขันเดิมยังไงก็ยังเดิมจากโรงงานนะครับผม อ่าให้ดูรายละเอียดรอบคันนิดนึงนะครับ เราจะไม่เดินหนีกล้องนะครับเพราะว่าเราไม่มีไมค์ <laughs> นะแล้วนี่ครับเดี๋ยวมาดูรอบคัน ในส่วนของสีนะครับเนี่ยผมผมชอบสีนี้นะจริงๆเป็น มันเป็นสีที่ดูแลง่ายเป็นสีเมทัลลิกที่แบบว่าอ่าเวลาที่จอด ที่โดนแดดนะฮะก็จะเป็นสีที่แบบดูสว่างนะครับถ้าจอดในตอนมืดๆก็ยังดูนวลๆนะฮะมันจะดูสว่างกว่าเนาะโอเคนะครับพาพาดูภายนอกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปดูภายในดีกว่าว่า ใหม่ยังไงบ้างอ่ะก่อนไปดูภายในเดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อนเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงก่อน โอเค คันนี้นะฮะต้องบอกว่า เพิ่งล้างมานะครับ ยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดห้องเครื่องอะไรมากมายนะครับ ให้ดูคร่าวๆว่านี่ก็คือสภาพเดิมๆที่ลงจากรถเทรลเลอร์มาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตเนี่ยฮะหัวน็อตนะครับผม จุดเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ผมนี่ขอบแก้มซ้ายขวาเราจะให้ดูละเอียดอย่างนี้เลยนะฮะว่ารถไม่เคยทำสีเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมรถใหม่ๆอย่างเงี้ยได้ขายมีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าทำไมได้เปลี่ยนรถเร็วจังเลยทั้งๆที่ใช้แค่เจ็ดเดือนสำหรับรถล้านกว่าบาทอ่าลืมบอกไปนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรถใหม่อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น บาทนะครับถ้าเป็นตัว V นะแต่ถ้าเป็นตัว G ที่ผมบอกว่าไม่มีออปชันในส่วนของประตูเปิดไฟฟ้าแล้วก็ ตัดออปชันออกไปหลายอย่างนะครับดิสเบรกหลังก็ไม่มีตัวนั้นจะอยู่ที่ล้านสองกว่าๆนะครับผมจำไม่ผิดนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัว V นะครับเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะฮะ นี่ครับ เรียกว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับรุ่นนี้ โอเคนะครับให้ดูในส่วนของสติกเกอร์เม็ดอาร์คนะครับ รอย รูต่างๆนี่ยังกลมอยู่นะครับไม่มีรอยจิ้มหน้ามานะครับไม่มีการแกะ จุดไหนเลยนะครับ ส่วนนี้ก็ยังนุ่มอยู่นะครับ ตัวนี้กันความร้อนนะครับแผ่นกันความร้อนก็ยังคงเรียบร้อยนะครับผมโอเค เรามาคุยกันในเรื่องของ ราคาก่อนไหมเอาราคาดีกว่านะครับผมก็คืออย่างที่บอกก็คือว่ารถใหม่นะครับรุ่นนี้สำหรับตัว V นะครับรถใหม่อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถเจ็ดเดือนมงคลคาร์เซ็นเตอร์บอกเลยว่าประหยัดไปเยอะมากเอาง่ายว่า สองแสน ขึ้นน่ะนะครับ เดี๋ยวผมมาบอกราคาทีหลังดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปดูภายในก่อนดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่าความสวยงามนะครับ อย่างที่บอกว่าคือเป็นรถที่ได้รับความนิยมสูงสุดอยู่แล้วนะครับเราก็คงจะไม่ต้องอธิบายกันมากในเรื่องของออปชันต่างๆนะครับเพราะว่าทุกรุ่นที่ที่เอามารีวิวทุกคันเนี่ยก็นะครับสภาพใหม่ๆอย่างเงี้ยทุกคันนะครับเราจะมาจุดเด่นอย่างที่บอกก็คือในส่วนของเลขไมล์นะฮะเดี๋ยวผมขอที่จะสตาร์ทนิดนึงนะครับ อ่ะ โอเค ชึบ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงนะครับ นี่โอ้โหในความสวยงามของหน้าจอ ที่ต้องบอกว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ย ทำออกมาได้อลังการมากๆนะฮะเห็นไหมฮะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรนะครับผมโหถือว่ารถหมื่นกิโลนะครับผม สุดยอดมากๆเลยนะฮะ นะครับตัวนี้พลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับ อ่ายังอยู่ครบเลยนะครับหลังคาไม่มีรอยเจิมนะครับบางที่ เจ้าของเดิมอาจจะ มีของขลังในรถเยอะนิดนึงนะครับผมก็อาจจะ รอยหลังคาเนี่ยมันจะทำความสะอาดยากนิดนึงแต่ตัวนี้ไม่มีการทำ รอยอะไรมาเลยนะครับ อ่าสวิตช์ทุกตัวใช้งานได้อย่างที่บอกว่าความสวยงามผมชอบจริงๆผมชอบรุ่น สองจุดสี่ อยู่นะที่ภายในของเขาจะเป็นสีออกโทนแบบน้ำตาลทั้งหมดเลยก็คือ ก็คือตัวเนี้ยจะเป็นอ่าเบาะหนังสีดำอ่าสีน้ำตาลเนาะแล้วก็คอนโซลตัวเนี้ยมันเป็นลายไม้ซึ่งมันเป็นโทนเดียวกัน ถ้าเวลาเรามองอ่าทั่วไปเราจะรู้สึกว่าสบายตา แต่ถ้าเป็นบางรุ่นที่ที่เบาะจะเป็นสีสีออกส้มๆนะฮะ สองจุดแปด บางตัวมันจะค่อนข้างที่จะโดดนิดนึงนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะออกโทนเดียวกันหมดเลย โตโยต้าให้รายละเอียดตรงนี้มาดีพอสมควรนะครับ อืมก็ต้องบอกว่าอ่าทั้งการออกแบบทุกอย่างนะครับ ผมก็สมแล้วนะฮะกับเป็นแชมป์ในส่วนของยอดขาย เอส ยู วี ที่ ตลอดกาลจริงๆนะครับ นะฮะความเรียบร้อยนะครับ multifunction พวงมาลัย หน้าตัวปรับ display หน้าจอนะครับผม cruise control มี paddle shift นะครับ พร้อมใช้งานทุกจุดต้องบอกว่า ใหม่มากๆครับ ก็เหมือนรถใหม่เลยแหละฮะโอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังตรงนี้ดีกว่า ชึบ ผมชอบสีจริงๆนะครับอ่าด้านหลัง นี่นะครับ ด้านหลังก็เป็นสีเดียวกันนะครับกับด้านหน้าสังเกตว่าเบาะ ยังใหม่มากนะครับ อันนี้ขนาดยังไม่ได้ทำความสะอาดดีมากนะยังแค่ล้างมาจอดเฉยๆนะฮะโอเค นะครับนี่แผงประตู ผมชอบโตโยต้าให้รายละเอียดพวกนี้มาเนาะมันดูแบบ ดูมีคลาสอะฮะดูมีคลาสที่ขึ้นไปอีก อีกอีกระดับหนึ่งเทียบเท่าแบรนด์ยุโรปเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้เอามีสติ๊กเกอร์ของฟิล์มก็จะเป็นของโตโยต้าด้วยนะครับโอเค ด้านหลังเราดูแล้วนะครับ อืม ใหม่มากๆครับใหม่มากๆจริงๆนะครับโอเคเรามาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่านะครับอย่างที่บอกก็คือรถใหม่รุ่นนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น บาทเนาะมงคลคาร์เซ็นเตอร์พิเศษอย่างที่บอกตั้งแต่รอบแรกแล้วนะครับว่าประหยัดไป สองแสน กว่าบาทแน่นอนนะครับ คันนี้เอาง่ายว่าจัดได้ล้านสองกว่าๆแน่ๆนะครับเพราะว่ารถแค่เจ็ดเดือนยอดจัดแน่จะเทียบเท่ากับรถใหม่เลยทีเดียวนะครับเอาง่ายว่าประหยัด สองแสน กว่าบาทเนาะผม เอา ราคาพิเศษดีกว่าจริงๆ จริงๆราคาที่ ที่ตั้งมาเนี่ยสูงกว่านิดนึงแต่ผมขอขายราคานี้ดีกว่า ราคาตั้งมาเนี่ยเขาให้ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ผมขายแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทให้ใครที่สนใจบอกว่าติดต่อจาก YouTube นะครับผมคันนี้เลยนะครับบอกว่าแอดมินเป็นต่อนะครับแอดมินเป็นต่อแนะนำมาบอกคันนี้ราคาอยู่แค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรถเจ็ดเดือนนะครับ สองจุดสี่ V นะฮะไม่ใช่ตัว G ตัว V นะครับผมวิ่ง หนึ่งหมื่น กิโล หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะฮะคันนี้นะครับผม ฟรีดาวน์ได้นะครับจัดเต็มได้หมดทุกเงื่อนไขนะครับใครที่มองหารถ FORTUNER อยู่นะครับสำหรับรุ่นใหม่ๆนะครับกำลังตัดสินใจระหว่างมือหนึ่งกับมือสองนะครับอยากให้ดูคันนี้ก่อนนะครับเป็น อ่าเขาเรียกว่าประกอบการตัดสินใจแล้วกันเนาะยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับมงคลคาร์เซ็นเตอร์มีรถอะไรใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวเราจะนำมารีวิวแบบนี้ ทุกๆวันนะฮะต้องบอกทุกๆวันเพราะว่าเรามีรถเข้าใหม่ทุกๆวันนะครับใครที่ติดตามช่วยแชร์นะครับแล้วก็ฝาก Subscribe แล้วก็ฝากไลค์แล้วก็แนะนำเพื่อนๆให้ด้วยนะครับผมใครที่อยากได้รถใหม่ๆเดี๋ยวเราจะมาแนะนำอีกวันหลังนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ